วิธีสร้างความโชคดีให้เกิดขึ้นทุกวัน หลายๆคนนะคะมีความเชื่อว่าการคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นใช่ไหมคะ แต่กลับหลงลืมไปค่ะว่าถ้าเราต้องการจะโชคดีอ่ะเราก็ต้องคิดเรื่องดีๆให้ได้ก่อนนะคะ เป็นกันหรือเปล่าคะว่าตื่นเช้ามาปุ๊บคิดเรื่องไม่ดีก่อนเลย ตื่นเช้ามาปุ๊บคิดถึงคนที่ไม่ชอบก่อนเลย ตื่นเช้ามาปุ๊บคิดถึงปัญหาที่จะต้องแก้ก่อนเลยนะคะ แล้วมักจะเป็นปัญหาลบๆ ปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกเครียดค่ะการที่เราเริ่มต้นวันใหม่ของเราด้วยการคิดถึงคนที่เราไม่ชอบ ปัญหาที่เรารู้สึกเครียด หรือสิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ย มันเป็นความรู้สึกอัตโนมัติที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่ถ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย คุณฟังคลิปนี้อยู่ แล้วคุณลองฝึกตัวเองค่ะ ตื่นเช้ามาปุ๊บ ให้เทรนตัวเองเลยว่าจะคิดเรื่องที่ต้องการเท่านั้น จะคิดสิ่งดีๆที่ต้องการเท่านั้น หากคุณกำลังขายของอยู่ คุณต้องคิดถึงยอดขายที่คุณต้องการ คุณต้องคิดถึงลูกค้าที่คุณต้องการค่ะนึกภาพนั้นไว้ นึกภาพที่คุณต้องการไว้ค่ะ การที่จะมีความโชคดีในแต่ละวันนะคะ เราสามารถสร้างได้ด้วยการคิดสิ่งดีๆตั้งแต่เช้าค่ะ เพราะการที่เรานึกถึงสิ่งที่เราต้องการตั้งแต่เช้า มันจะทำให้เรามีจิตใจที่ปลอดโปร่ง มีความสุขมากขึ้น และเราก็จะมีไอเดียในการทำงานมากขึ้นค่ะ การสร้างความโชคดีนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเนี่ยคุณคิดเรื่องอะไร เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดมันมักจะเกิดขึ้นเสมอ จำได้ไหมว่าไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอ่ะ Facebook ก็มักจะโชว์สิ่งนั้นให้คุณ หรือโซเชียลมีเดียต่างๆที่คุณเล่นอยู่จะโชว์ขึ้นมาทันทีนะคะ เพราะจิตของคุณค่ะ มันสามารถลิงก์กับสิ่งที่คุณต้องการได้ สิ่งสำคัญคือเราต้องมีความเข้าใจในเรื่องของความคิดให้ได้ก่อนค่ะ อยากโชคดีคิดเรื่องดีๆที่เราต้องการ นึกถึงคนดีๆที่เราชอบ นึกถึงสิ่งที่เราต้องการ นึกถึงลูกค้าที่ดี ให้นึกถึงคนดีๆที่เราต้องการจะพูดจะคุยด้วยนะคะ อย่าตื่นมานึกถึงคนที่เราเกลียด สิ่งที่เราไม่ชอบ สิ่งที่เราไม่ต้องการ และปัญหาต่างๆค่ะ มันจะไม่นำความโชคดีมาให้ อยากโชคดีให้คิดถึงเรื่องดีๆตั้งแต่เริ่มเช้าวันใหม่เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ